สวัสดีครับผมบูมคนเดิมครับผมก็เมื่อวานซืนนะครับผมพี่ชายพี่เล่น Naruto Storm 2ไปนะครับผมซึ่งพี่ก็อดใจไม่ไหวนั่นเองนะครับผมพี่ก็เลยจัด Naruto Storm 4มาเลยนะครับน้องๆก็เป็นความใฝ่ฝันในวัยเด็กนะครับวันนี้พี่ก็ได้มาแล้วนั่นเองไอ้ เอาเลยนะครับผมก็มาดูพี่ชายพี่ที่เคยนะครับน้องๆพี่ก็จะตบพี่ชายพี่น้องๆรับชมนั่นเองนะครับผม พี่ไม่พูดเรื่องคำเพลงเยอะนะครับน้องพี่เอาเลยนะ สร้างห้องรอพี่ยังน้อง
ยังสร้างเลย
ให้บูมสร้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคผมก็เดี๋ยวพี่จะสร้างห้องตบพี่ชายพี่หน่อยน้องๆนะ อันหนึ่งนะโอเคพี่สร้างห้องแล้ว เดี๋ยวพี่เลือกก่อน
เอาแบบเดียวผม
แบบเดียวใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
เดียวนะเดียวโอเค3 ยกนะ
ครับผม
มาเข้ามาไปเล่น นะครับก็มาดูกันใครจะชนะนะครับผมนี่พี่ก็เพิ่งจัดมาสดๆร้อนๆนะครับผมแล้วก็มาเล่นรับชมเลยนั่นเองนะ
มาไปเล่น
มาไปเล่น นะครับ เลือกตัวอะไรไปเล่น
ตัวอะไรก็จัดมา
โอ้ตัวอะไรเราก็ชนะนายอ่ะจริง
เหรอ
โอ้มาสิครับ
มาดิมา
มาสิแต่ครั้งนี้ฉันจะไม่แพ้เข้าใจปะเข้าใจปะ
มาเลยไปเล่น
โอ้ได้ดีวะ
เลือกเลย
โอ้ยังนายเราด่านนี้มา เอ้าน้องๆพี่ชนะใช่ปะ เดี๋ยวพี่ชนะใช่ปะ เอาแล้วมาว่ะ ราคาหน่อย มา โดนมาโอ้เรียบร้อย
โอ้กันไป
เรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้วน้อง นะ ยังตึง มันยังโหด
เกินไป
นี่คือมินาโตะนะผมพ่อน้องโตเอง
นี่อาจารย์จะลงโปนะ
เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาจังหวะวัยรุ่น
เป็นไงเป็นไง
เอาว่ะ ลงน้ำลงน้ำเลยเดียวเดียว มาเราจะไป
เราจะไปเลย
มา อะไรวัยรุ่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนายมันของจริงเลยเปล่า
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยรุ่นเดียว เฮ้ยรุ่นโหดนายมันเกินไปเปล่า ไม่โดนคุณผู้ชม
มาดิเก่งมาดิ
เฮ้ยโดนแกคุณผู้ชมโอ้โหมันเกิน เฮ้ยเอาจริงหน่อย
โอ้ยเลย
นะ
ให้จะเป็นทางเดียวลงนะ
แม่ร้อง โอเคเดี๋ยวพี่เล่นดีๆให้น้องรับชมนะผม พลังยังโหด
เฮ้ยตัวที่พี่มาเนี่ยมันชื่อตัวอะไรนะไม่ชื่อไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาแล้วได้ลงแหวนมาแล้วเอ้ยโอ้ใจเย็นนะหนุ่ม
มาดิ มาดิ มาดิ
มาสิครับ
โอ้มันเกินไป
มาสิครับ มาแล้วก้าวห่างมาแล้วโยม มาครับโดนโดนโดนผมจอนี้โดน
ถ้าแม่งอย่างเวอร์จริง
โดนนะผมจอนี้โดนเห็นปะ
เฮ้ยมันเกินไปเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไง คือเวลาพี่ชัยก้าวห่างเราสู้พี่ไม่ได้นะน้องๆเห็นปะ โอเคไม่จบ เรื่องมาไม่โดนอะไรไปรุ่น อะไรไปรุ่น มาแล้วโอ้ยพี่โดนก่อน
มาอะไรมาอะไร
ไม่เอา ไม่เอา เรียบร้อย
โอ้เกินไป
เรียบร้อยน้องๆนะ พามันยังโหด
เกินไปไปเล่น
อย่าหงตื่นเลยนะ มาวัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยหนัก
เอ้า อะไร
มาไปเล่น
พี่โดนบอลเพิงยักษ์ตายเมื่อกี้ มาของจริงไว้ว่าวัยรุ่น เอาส่งจากไปกินมา
มันเกินไหมเอ้ย
โดนไหมไม่โดน อะไรโอ้ยรุ่นหุ่นนายมั้ง เพลงก่อนเพลงก่อนผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าวไปหุ่นตัดตัดผมจะตัดตัดหุ่นต้องหลบ หนึ่งต้องหลบมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาดิวัดน้องวัดมามาดิมาดิมาแล้ววัดมาวัดมาวัดมา อะไรไม่รุ่นโดนไปยุ่งจักไปโดนไป
เกินไปเอ้ยมันเกินไปเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยหุ่นนานเอาจังวะ อะไรหนีพี่ไปไหนน้องจะหนีพี่ไปไหน ไอ้น้องเอ็งจะหนีพี่ไปไหน
มันเกินไปเอ้ย
โดนเอาโดนนะผมโยนนี้ผมจับมาโอ้เรียบร้อย
เกินไปเอ้ย
ฮะพอแค่นี้น้องๆนะ
勝利が未来につながる意味ある一勝だと。
นะ พี่มันโหดน้องๆเห็นไหมร้อง
มาใหม่ดีกว่าไปเล่น
ลุยมันโหดนะครับน้องๆก็เดี๋ยวอีกสักเกมแล้วกันนะ มา
เปลี่ยนตัวไปเล่น
ได้ผม ก็เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งพี่จะเล่นให้รับชมนะผมพี่ก็จะชนะเช่นเคยนะน้องๆ
ฟันหวานอยู่เลย
ผู้เราจ๋าพี่โมก็คือพี่เก่งทุกตัว
เนอะ
มาดีกว่ารุ่นที่หนึ่งหน่อยว่ะ เอามาเอาหางไม้เลยดีกว่ารุ่นที่หนึ่งมา มาเลยมา
อันที่หนึ่ง
มาครับผมเซนจู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่นแหม
เซนจูฮาชิรามะรุ่นที่หนึ่งครับผม
มาดิ
รุ่นที่หนึ่งนี่เก่งมากน้องนะพี่มองคือความจริง ลองเลือกด่านหน่อยมา ด่านดีวะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ด่านนี้นะ ด่านนี้อัน เฮ้ยเอาไว้รุ่นหนึ่งเห็นรุ่นที่สามเว้ย
มาดิมาดิ
ได้ข่าวว่ารุ่นที่สามนี่ใช้ skill ได้หมดหมดพักเลยเนี่ย
มาดิ
มาเนี่ยโดน อ่ะจับแบบเฮ้ย
อะไรจับอะไร
เฮ้ย
จับอะไร
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่วัดแพ้น้องๆอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหนายของจริงกันหรือเปล่า อะไรวัยรุ่นอะไรวัยรุ่น โดนไปครับผมโดนไป
เกินไป
แล้วก็เอาไม้ผมนี่ยังไงเล่าน้องๆยังไงเล่า วัดมา
เซนจูพันคอดูพันได้เหรอ
ที่มันโหดไอ้น้อง
นะ อันนี้ร้องโหด
ก็มาครับอุ้ยน้ำของจริงแล้ว ก็มาเลยครับแม่ง วาวก็คล่องเชียว ก็มาครับเฮ้ยเดี๋ยวหลบ
ก็มาดิ มึงก็มาดิวัยรุ่น
หลบไม่ทัน โดนคอมโบกันน้อง เฮ้ย
เฮ้ยหลบได้ไงวะเฮ้ย
อะไรแล้ววัยรุ่นเฮ้ยเดี๋ยว นางก็เกินมาจริง เฮ้ยเรารุ่นนี้หนึ่งเลยนะเว้ย
แล้วไงรู้หรือไงจะหยอกมึงเอง
เรา
มาดิ
เฮ้ยหุ่นน้องเก่งเกินโยง
มาดิ
มาเดี๋ยว มาดิหลบไม่ทันก็โดนนะครับน้อง
โอ้เกินไป
มาเลยครับก็มาเนี่ย ตอนพี่เอาจริงหน่อยน้องจริง
มาดิไปเล่น
พอดี skill มันนานว่ะ
เนี่ยมันหลบอย่างเงี้ยมันเกินไปไปเล่น
โดนนะผมเรียบร้อย
โอ้มันเกินไป
เรียบร้อยน้องๆนะ น้องคนรู้ซึ้งความโหดพี่แล้วน้อง
มันเกินไปไปเล่น
มาไปเล่น เฮ้ยเฮ้ยใจะเย็นอะไรนุ่น
โอ้โห
โดนอีกแล้ว
มันใส่ได้ไงวะเฮ้ย
โดนอีกแล้วน้อง
เฮ้ยเลื่อนมีอยู่ข้างหลังไงโดนได้ไง
รัง นะครับก็รู้หมดนะพวกน้องเห็นป่ะ
รู้หมดอะไร
คือพี่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยป่ะ เอาว่าวัยรุ่นเอาว่ามาดิมาตัดหน่อยมาดิ เอาว่าวัยรุ่น พี่อยู่นี่ไอ้น้อง
แล้วไงไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาว่ามาครับผมก็มาดิ เอามาเลยครับผมวัดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน
เรียบร้อย ไอ้พนมต้าผสม
พี่ คือแมงโหดอ่ะ
แน่นอน
เฮ้ยรู้หมดเลยน้อง โดนแบบโดนแบบไม่รอดว่ะ
โดนอะไรไปเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนนะโยม เฮ้ยมันเอาไปเกินจริง โดนแล้วรอดเลยวะ มาก็มาก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับรัดหน้าไป
เกินไปไปเล่น
ชาร์จพลังก่อนน้องๆมาพลังเต็มแล้วตอนนี้ ก็มาครับพี่มาแล้วไอ้น้องพี่มาแล้วพี่มา อะไรวัยรุ่นเฮ้ยเด้อเฮ้ยนายมันเกินไปเปล่า ไอ้น้องพี่มาแล้ว ดาวกระจายรู้จักว่าโอ
เรากระจายอะไรไปเล่น
้ย เฮ้ยนายใช้เหรอ
ไม่ใช้พี่ไม่ใช้
อ่ะแล้วใช้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย พี่เหนียงน้อง เฮ้ยกายเอาแล้ว
ไหนแหลม นี่ก็ดาวไฟเอาไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไง
มันเกินไปหรือเปล่าโยม มาพี่ก็
เฮ้ยมันเกินไปเฮ้ย
มาพี่ก็เอาบ้างไอ้น้อง ก็มาแล้วมังกรเกิดมาดิ มาดิมาดิ มาดิครับ
เดี๋ยวเรากระจายไป
ก็มาดิทุบไปหนึ่งดอก
เฮ้ยมันเกินไปเฮ้ย
อ้าว
เอาน้องไปทีเอา เกินไป
ก็เรียบร้อยครับน้องๆนะ พี่ก็ชนะไปนะครับผม ก็มาแคสเราชมมาสนุกสนุกขำๆนะครับผมก็เจ้านี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม บ๊ายบาย